TopMent Thailand สวัสดีค่ะ เพราะเมืองไทยอีกแล้ว ฝรั่งโพสต์เศร้า เมื่อรู้ตัวว่าต้องกลับบ้านแล้ว ทุกวันนี้ประเทศไทยได้เป็นบ่อน้ำตาสำหรับชาวต่างชาติไปเรียบร้อยแล้ว เพราะเมื่อพวกเขาได้มาเที่ยวที่เมืองไทยแล้ว ก็พากันมีความสุข สนุกสนาน นั่งหัวเราะกันจนร้องไห้ แต่เมื่อเที่ยวกันจนเงินหมด หรือหมดเวลาที่พวกเขากำหนดไว้แล้ว ก็ยังพากันนั่งร้องไห้น้ำตาซึมได้อีก เพราะไม่อยากกลับบ้าน ยังอยากอยู่เที่ยวต่อไปอีก ซึ่งเรื่องแบบนี้มีให้เราได้เห็นกันบ่อยๆ โดยเฉพาะตอนที่พวกเขาเหล่านั้นกำลังเดินทางไปที่สนามบิน เพื่อเตรียมขึ้นเครื่องกลับบ้าน พวกเขาก็มักจะโพสต์รูปเช็คอินสุดท้ายในเมืองไทย พร้อมกับใส่แคปชั่นเศร้าๆ อารมณ์ประมาณว่า ฉันสนุก ฉันมีความสุขที่ได้อยู่ในเมืองไทย ฉันยังไม่อยากกลับบ้าน และอย่างเช่นต้นเรื่องของคลิปนี้ มีฝรั่งหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าสกอตดิวยาร์ดได้ไปโพสต์รูปป้ายบอกทางไปสนามบินสุวรรณภูมิ และรูปบรรยากาศภายในสนามบินเอาไว้ที่กลุ่ม Facebook Love Thailand เมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมา พร้อมกับใส่แคปชั่นแปลเป็นไทยได้ประมาณว่า ความรู้สึกที่แย่ที่สุด และจากแคปชั่นนี้ทำให้มีหลายๆ คนเข้าใจว่า เขากำลังโพสต์ตำหนิเมืองไทย เมืองไทยไม่ดี หรืออะไรในทำนองนั้น แต่จริงๆ แล้วเขาไม่ได้ต้องการจะสื่อแบบนั้นนะคะ เขาแค่ต้องการจะสื่อความหมายว่า เขายังไม่อยากจากเมืองไทยไป และจากที่ได้ไปส่องประวัติการโพสต์ของเขาทำให้แอดเดาว่าหนุ่มสกอตน่าจะมาเที่ยวเมืองไทยของเรามากกว่า1ครั้งแล้ว เพราะอย่างน้อยที่สุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว เขาก็เคยมาเที่ยวไปแล้วครั้งหนึ่ง และหลังจากที่หนุ่มสกอตได้โพสต์โพสต์นี้ไปแล้ว ก็มีเพื่อนๆชาวต่างชาติเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เมื่อรู้ตัวว่าต้องกลับบ้าน พวกเขาก็มีความรู้สึกไม่ต่างจากหนุ่มสกอตเลย และสำหรับเพื่อนๆที่อยากไปอ่านโพสต์ต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากโพสต์นี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ต้นเหตุของเรื่องนี้อยู่ที่ความน่ารักและทัศนคติที่ดีของคนไทย จนทำให้คนที่ได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทย มักจะไม่ค่อยอยากกลับบ้าน ผมสัมผัสได้ว่า คนไทยส่วนใหญ่จะให้บริการด้วยใจ ไม่ว่าเราจะให้ทิปหรือไม่ให้ก็ตาม คนไทยทั้งชายและหญิงจะยิ้มแย้มอยู่เสมอ และพวกเขาก็ทำให้ผมรู้สึกสบายใจที่ได้เป็นตัวของตัวเอง ผมรู้สึกผ่อนคลายและเต็มไปด้วยความสุขเกือบตลอดเวลาที่อยู่ในประเทศไทย ประเทศไทยเปิดกว้างและเปิดรับนักท่องเที่ยวด้วยใจ มันเป็นอะไรที่สวยงามมาก และนี่ก็คือจุดขายอันดับหนึ่งของพวกเขาเลย และอีกหนึ่งจุดขายที่น่าทึ่งของประเทศไทยก็คือ การท่องเที่ยวของพวกเขามีให้เลือกมากมายหลายระดับราคามาก และมันก็ทำให้ผมเศร้ามากเมื่อมองย้อนกลับมาที่ประเทศเวียดนามบ้านเกิดของผมเอง เวียดนามยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกมากมายจากประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันรู้สึกว่าตอนนี้คนจากครึ่งค่อนโลกจะหลงรักประเทศไทยไปตามๆกันแล้วนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันและสามีไปเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นเวลา 2 เดือนครึ่ง และในตอนที่เราออกเดินทางเพื่อกลับมาที่แคนาดา เราทั้งคู่พากันร้องไห้หนักมากอยู่ที่สนามบิน และหลังจากที่เราใคร่ครวญกันอยู่พักใหญ่ เราก็ตัดสินใจว่าเราจะกลับไปที่ประเทศไทยอีก เราตัดสินใจขายบ้านของเรา ขายทุกอย่างที่เรามี เพื่อจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทย และถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี เราจะบินกลับไปที่ประเทศไทยด้วยตั๋วแบบเที่ยวเดียวในวันที่ 9 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เราอยากบอกว่าการใช้ชีวิตที่ผ่านมา ไม่มีที่ไหนเหมือนกับที่ประเทศไทยเลย ประเทศไทยมหัศจรรย์มาก คนไทยน่าทึ่งมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยเหมือนมีเวทมนต์ เราไปเที่ยวที่ประเทศไทยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีวันไหนเลยที่เราไม่คิดถึงประเทศไทย และเหนือสิ่งอื่นใด เรารักผู้คนที่อยู่ในเมืองไทยมากๆ พวกเขาน่ารักอย่างไม่น่าเชื่อ ความคิดเห็นต่อมานะคะ การต้องจากประเทศไทยไปเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาก คนไทยจะให้การต้อนรับคุณมาก ถ้าคุณเคารพในวัฒนธรรมของพวกเขา ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่า มาเที่ยวที่เมืองไทยกี่ครั้งแล้ว แต่คิดว่าน่าจะเกือบเกือบ30 ครั้งนะ บางครั้งการมาเยือนของผมก็อาจจะใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วัน เพราะผมต้องต่อเครื่องไปเวียดนามหรือไม่ก็กัมพูชา แต่น้อยที่สุดในทุกๆ ครั้งผมจะได้อยู่ที่เมืองไทย 2-3 วัน และบางครั้งผมก็อยู่ที่เมืองไทยโดยที่ไม่ได้ไปเที่ยวต่อที่ไหนตลอดช่วงวันหยุดของผมเลย และหลังจากที่ผมท่องเที่ยวไปเกือบทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งไทย เวียดนาม กัมพูชา เมียนมา อินโดนีเซีย มาเลเซีย บรูไน และฟิลิปปินส์ ผมสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่า เมืองไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่ผมชื่นชอบมากที่สุดแล้ว เมืองไทยยอดเยี่ยมมาก แถมคนไทยก็ยังน่ารักมากอีกด้วย แต่เวียดนามก็เบียดตามมาติดๆอยู่เหมือนกันนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันคือบันไดเลื่อนแห่งความเศร้าโศก ฉันรู้ เพราะว่าฉันผ่านจุดนั้นมาแล้ว ฉันผ่านจุดนั้นมาพร้อมๆกับน้ำตาของฉัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันไปเมืองไทยมาเกือบ 60 ครั้งแล้ว และมันก็เหมือนเดิมทุกครั้ง ซึ่งฉันก็งงตัวเองอยู่เหมือนกันนะ เพราะตอนไปถึงก็ร้องไห้ ตอนกลับก็ยิ่งร้องไห้ ไม่รู้ว่าจะร้องไห้อะไรนักหนา ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยคือประเทศที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเดินทางไปพักผ่อนอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันก็น่าตลกดีเหมือนกันนะ ผมมาประเทศไทยครั้งแรกเมื่อปี 2013 และก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด ผมก็ได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทยรวมทั้งหมด 12 ครั้ง และเมื่อข้อจำกัดต่างๆเกี่ยวกับโควิดถูกยกเลิกไป ผมก็จัดการขึ้นเครื่องบินแบบเที่ยวเดียวสู่ประเทศไทย และผมก็ดีใจที่จะบอกว่า มันเป็นการเดินทางสู่ประเทศไทยเป็นครั้งที่ 13 ของผม มันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมบินสู่ประเทศไทย เพราะว่าตอนนี้ผมได้มาอาศัยอยู่ในประเทศที่สวยงามแห่งนี้แล้ว และผมก็ภูมิใจมากที่ได้เรียกประเทศไทยว่า บ้านของผม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ดีที่สุด แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ฉันไปเที่ยวแล้วมีความสุขมากที่สุดในชีวิต ความคิดเห็นต่อมานะคะ เป็นเรื่องที่น่าหดหู่อย่างยิ่งที่ต้องออกจากประเทศไทยในช่วงฤดูหนาว และกลับมาสู่นิวยอร์กที่มืดมน เมืองที่ทั้งน่ากลัว ทั้งหนาวเหน็บ และเปียกชื้น ไม่ใช่แค่ฉันเท่านั้นที่รู้สึกแบบนี้นะ แต่ใบหน้าของคนบนเครื่องเกือบทุกคนที่กำลังบินกลับไป JFK ก็บูดบูดเบี้ยวๆไม่ต่างกันเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะสำหรับผม ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามที่สุดในโลก ที่นั่นมีผู้คนมากมายที่เป็นมิตรและคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การได้ไปประเทศไทยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก และในเดือนมีนาคม มันจะเป็นครั้งที่ 3 ของผมในรอบ 11 เดือนที่ได้ไปประเทศไทย ดังนั้นผมจึงไม่ต้องลำบากใจมากนักที่ต้องจากที่นั่นมา เพราะผมรู้ว่าผมจะได้กลับไปเที่ยวที่นั่นอีกบ่อยๆ แน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราก็รู้สึกแบบนี้ทุกครั้งที่เราต้องจากที่นั่นมา แต่โชคดีว่าในครั้งต่อไปเราจะไม่ต้องรู้สึกแบบนั้นอีกแล้ว เพราะว่าเราจะย้ายไปอยู่ที่นั่นแบบถาวร ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมไปเที่ยวที่เมืองไทยมาตลอด 25 ปี และความรู้สึกที่แย่ที่สุดของผมในทุกครั้งที่ไปเมืองไทยก็คือ การที่ต้องนั่งรถกลับไปที่สนามบิน เพื่อขึ้นเครื่องกลับบ้านที่อังกฤษ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ความรู้สึกแย่ที่สุดสำหรับผมก็คือ ตอนที่ผมต้องเดินทางออกจากพัทยาเพื่อมุ่งหน้าไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ ความคิดเห็นต่อมานะคะ จริงแท้แน่นอน มันก็สะเทือนใจ เวลาที่ต้องเดินทางกลับบ้าน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันจำได้ว่าฉันเองก็ร้องไห้เหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันก็เคยเป็นแบบนี้เหมือนกัน และจนถึงตอนนี้ฉันก็ยังรู้สึกคิดถึงเมืองไทยอยู่เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันมีเรื่องที่แย่กว่านี้อีกนะ ตอนกำลังเดินป่าอยู่ในประเทศไทย ฉันปวดท้องมาก และแถวๆนั้นก็ไม่มีห้องน้ำให้ฉันเลย คุณลองคิดดูสิว่า ตอนนั้นฉันจะรู้สึกแย่ขนาดไหน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยสุดยอดทุกอย่าง ฉันไปเที่ยวที่นั่นมาแล้ว 17 ครั้ง ได้ไปเที่ยวมาแล้วหลายที่ในประเทศไทย และถึงแม้ว่าฉันจะไปที่นั่นมาแล้วหลายครั้งก็ตาม ฉันก็ยังชอบและอยากไปเที่ยวที่นั่นอีก อาหารก็อร่อย ผู้คนก็ใจดี ที่เที่ยวก็สวยงาม มีแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันก็รักประเทศไทยเหมือนกัน และปัจจุบันนี้ประเทศไทยก็มีนักท่องเที่ยวล้นหลามมาก ปีละเป็น 10 ล้านคน โพสต์ในกลุ่มนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนให้กับประเทศไทยแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่มีที่ไหนในโลกใบนี้ ที่จะดีเท่ากับประเทศไทยอีกแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมนี่นั่งนับวันถอยหลัง รอวันที่จะได้กลับไปเที่ยวที่เมืองไทยอีกครั้งในช่วงปลายปีนี้แล้วนะ เมืองไทยคือสถานที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดสำหรับวันหยุดพักผ่อนของผมอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันกลับมาจากประเทศไทยได้ 5 วันแล้ว และฉันรู้สึกได้ถึงความคิดถึงที่ฉันมีต่อประเทศไทย สถานที่พิเศษกับคนพิเศษ คือนิยามของประเทศไทยในความคิดของฉัน ฉันกลับบ้านมาทำงานเพื่อหาเงินกลับไปเที่ยวที่ประเทศไทยใหม่อีกครั้งในปีหน้า และเจอกันนะ ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันรู้พวกเขารักและสนุกกับการท่องเที่ยวในประเทศไทย และพวกเขาจะกลับไปเที่ยวที่เมืองไทยอีกแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณนะ มันคือความรู้สึกที่คุณรักสถานที่ที่คุณไปเยือนมากๆ และไม่อยากจากที่นั่นไป ซึ่งก็เหมือนกับฉัน เพราะฉันเองก็หวังว่าฉันจะได้กลับไปสู่ดินแดนแห่งรอยยิ้มอีกครั้งในเร็วๆนี้อยู่เหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมมาเที่ยวที่เมืองไทย 26 ครั้งแล้ว แต่มันก็แปลกมาก เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่ผมอยู่บนบันไดเลื่อนที่สนามบิน ผมก็ยังคงรู้สึกเศร้าน้ำตาซึมเหมือนเดิม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดของคุณเลยนะ เพราะว่าสัปดาห์แรกที่ฉันกลับมาถึงอเมริกา ฉันและสามีก็เสียใจมากเหมือนกัน และมันก็ทำให้เราต้องวางแผนเพื่อกลับไปเที่ยวที่เมืองไทยอีกครั้งในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมไปมาหลายประเทศแล้ว แต่เมืองไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกแล้ว คนไทยใจดี น่ารัก อบอุ่น โกรธง่ายหายเร็ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ สนามบินเป็นสถานที่ที่ดูแล้วเศร้าที่สุด เพราะคุณจะต้องจากที่ที่คุณรักไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันจำได้ว่า ตอนที่ไปเที่ยวกรุงเทพครั้งแรก พอถึงวันที่ต้องเดินทางกลับ ฉันร้องไห้ตั้งแต่โรงแรมไปจนถึงเคาน์เตอร์เช็คอิน ฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในช่วงปลายเดือนมีนาคมปี 2020 ผมได้ขึ้นบันไดเลื่อนที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อขึ้นเที่ยวบินสุดท้ายก่อนที่จะมีการล็อกดาวน์ ความรู้สึกของผมตอนนั้น ผมรู้สึกกลัวมากกว่าความเสียใจ ตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่า ผมจะต้องใช้เวลารอนานมากกว่า 2 ปีครึ่ง ถึงจะได้กลับมาใช้บันไดเลื่อนที่สนามบินสุวรรณภูมิอีกครั้ง ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ทุกประเทศมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณชอบแบบไหนหรือไม่ชอบแบบไหน เพราะว่าความคิดของคนแต่ละคนนั้นย่อมไม่เหมือนกัน ส่วนฉันและสามีของฉัน เราสองคนรักประเทศไทยมากค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ